สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงธนาพรบัวนอกเป็นตัวแทนมาจากกลุ่มหนึ่งค่ะ อนามัยเจริญพันธุ์หมายถึงอะไร สภาวะที่สมบูรณ์พร้อมทั้งร่างกายและจิตใจของชายและหญิงสำหรับสืบทอดเผ่าพันธุ์ อันส่งผลให้มีความสุขทั้งร่างกาย จิตใจ อารมณ์ และสังคมตลอดจนจิตวิญญาณ
อ่ะต่อไปเพื่อนมา อ่ะกลุ่มสอง สามสี่เตรียม
เรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้กระผมจะออกมานำเสนอเรื่อง การวางแผนครอบครัวมีความสำคัญอย่างไร การวางแผนครอบครัวมีความสำคัญคือ เพื่อเป็นการตั้งเป้าหมายเพื่อให้ครอบครัวนั้นมีความพร้อมด้านต่างๆ ตั้งแต่การเลือกคู่ครอง ความพร้อมในการอยู่อาศัยและอาชีพ การแต่งงาน ตลอดจนถึงการมีเพศสัมพันธ์และการมีบุตรจำนวนทั้งนี้ยังมีจำนวนบุตรและเพศของบุตรตลอดจนการเว้นระยะทางการมีบุตร ขอบคุณครับ
ถามเลย
กราบเรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ดิฉันเป็นตัวแทนมาจากกลุ่มสามค่ะ การตรวจสุขภาพและขอคำปรึกษาก่อนแต่งงานนะคะ หรือมีบุตรมีความสำคัญอย่างไรค่ะ เพื่อป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์และพันธุกรรมนะคะ ขอบคุณค่ะ
สี่ครับ
ครับ กฎหมายไม่มีครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายเคนพันธ์เขียนโน
โอเค
ตัวแทนจากกลุ่มสี่นะครับ หากต้องการมีบุตรตามหลักการของการวางแผนครอบครัว แต่ต้องพิจารณาจากสุขภาพอนามัยทั้งทั้งทางร่างกายและจิตใจของมารดาประกอบกับสภาวะทางเศรษฐกิจของครอบครัวด้วยนะครับ
ที่เขาเขาถามเราเหรอ เขาถามเขาถามว่ายังไงเขาถามว่ายังไง
อ่า ทำข้อห้าโจทย์ว่าอะไร โจทย์โจทย์
การปฏิบัติ
ตามหลักการอนามัยของแม่และเด็กมีหลักการ
อ่าไหนไหนใครได้คำตอบแล้ว ข้อห้า
ได้ค่ะ
ได้แล้วค่ะ
เออตามหนังสือเลยเนี่ยหลักการอนามัยของแม่เด็กอันแรกคือ
เห็นแล้วค่ะ
เออเมื่อทราบว่าประจำเดือนไม่มาตามปกติควรไปพบแพทย์ค่ะ ไปตรวจแล้วก็ทำการฝาก
ใช่เพราะคุณ
หลังจากนั้นก็ในระหว่างครรภ์ก็มารดาต้องดูแลดูแลตัวเองให้อย่างดีค่ะ
นะคะ
ใช่แล้วพักผ่อนออกกำลังกาย หลังการคลอดก็ต้องดูแลลูกทารก ดูแลอย่างดี เอาเสร็จยัง เออเสร็จแล้ว เอาเปิดหนังสือดู เลยหน้าสามสิบสองใช่ไหม อ่ะครูจะมาสรุป องค์ความรู้ ในเรื่องแรกคือ มันหน่วยที่สามมันอะไรนะอนามัย อนามัยเจริญพันธุ์กับการตั้งครรภ์ เอ่อวันนี้ครูจะมาสรุปเรื่องการเรื่องอนามัยเจริญพันธุ์อย่างเดียว อนามัยเจริญพันธุ์ก็หมายถึง สภาวะความพร้อมของ ของผู้หญิงกับผู้ชายความพร้อมที่จะมีลูก ที่จะมีครอบครัวด้วยกัน ความพร้อมในการ ที่จะสืบพันธุ์ หรือเรียกอะไร ผสมพันธุ์ผสมพันธุ์สัตว์
ตัวเดมันทอมกินตับค่ะ
นะ
ตัวเดมันทอมกินตับค่ะ
ต้องเรียกว่าอะไร ความพร้อมที่จะนี่แหละสืบพันธุ์มีทายาทมีบุตร
ไอ้สะบึมทึก
อย่าเรียกว่ามีเพศสัมพันธ์ค่ะให้เรียกว่าเอาอวัยวะเพศของ
เออ มันเรียกยาวอะไรต่อสู้กันด้วย เออใครบอก ถ้าส่วนองค์ประกอบของอนามัยเจริญพันธุ์ จะมีอยู่สองข้อ ข้อแรกก็คือการวางแผนครอบครัว เออเราเมื่อในเมื่อเราจะของอะไรทุกอย่างเราต้องวางแผนทุกอย่าง วาง วางแผนครอบครัว ก็ตั้งแต่ การเลือกคู่ครอง การเลือกคู่ครอง ความพร้อมด้านที่อยู่ ว่าเออว่าเรามีที่อยู่หรือยังที่อยู่เป็นของตัวเองอ่าเดี๋ยวรวบรวมมา เออเรามีอาชีพหรือยัง อาชีพหารายได้ที่จะเลี้ยงครอบครัวเราเนี่ย เออเราต้องมีความพร้อม เออมีความพร้อมเรื่องการแต่งงาน เราว่าเราต้องวางแผนว่าเราจะเลิกงามยามดีวันไหน สามสิบสองธันวาอะไรก็ว่าไป ทำไมในหนังยังมีสามสิบสองธันวา
จานค่ะสามสิบสองธันวาค่ะ
ถามคนกำกับ
แต่งวันไหน เออพร้อมถึงการวางแผนเรื่องการมีบุตร เออว่าเราคุยกัน กับคู่ครองแล้วว่าจะมีลูกสักกี่คน เออจะทิ้งช่วงห่างการ มีลูกกี่คนอะไรประมาณนั้น พร้อมกันแฝดไงเขาพร้อมกันกับแฝด พร้อมกัน อ่ะต่อไปอีกอันนึงคือ การอนามัยแม่และเด็ก
แม่และเด็ก
ใช่
แม่และเด็ก
การอนามัยแม่และเด็กก็คือนี่แหละตั้งแต่แม่ตั้งครรภ์ แม่ตั้งครรภ์ก็คือเคยเห็นคงเคยเห็นนะว่าตั้งครรภ์ปุ๊บท้องก็กลมป่อง เออ ไม่ใช่ เออพ่ออันนี้พ่อแม่ก็ต้องดูแลบำรุงร่างกายตัวเอง เพื่อให้ลูกออกมาแข็งแรงก็ตั้งแต่เรื่องการรับประทานอาหาร
มันแล้ว
เอ่อการกิน นมอาหารเสริม รวมถึงการออกกำลังกาย ก็คงไม่เต้นแอโรบิกอะไรเตะตะกร้อฟาดตีลังกาอะไร
โอ้ยเดี๋ยวแท้งค่ะอาจารย์
เออไม่ได้สำหรับเออสำหรับคนท้องก็เช่น การเล่นโยคะคงเคยเห็น
ว่ายน้ำค่ะอาจารย์
เออ ไม่ถึงกับว่ายลงแรงลงไปแช่น้ำ
ถ้ามีน้ำ
สไลเดอร์โอ้ลูกหลุดพอดี
อาจารย์ที่ว่าเต้นในน้ำค่ะ
เออให้ลูกฟังเพลงเอาหูฟัง
เล่านิทานให้ลูกฟัง
อ่านหนังสือเอออาจารย์ค่ะอ่าน
เขาเรียกอะไรไปตรวจซาว ไปตรวจอะไรนะที่เห็นเห็นเห็นลูกในจอ
อัลตราซาวด์
เออลูกจะเริ่มเห็นประมาณเท่าไหร่ ห้าหกเดือนเป็นต้นไปเออเริ่มเห็นลูก เห็นลูกเด็กทารก เออและการอนามัยในเด็กก็ นั่นแหละตั้งแต่คลอดมาเราก็ต้อง สนใจใส่ใจเป็นมากเพราะเรื่องการปรับสภาพไม่ทันของเด็กอยู่ในครรภ์กับออกมากับโลกภายนอก ที่เขาบอกว่าพอคลอดปุ๊บ หมอจะตีให้เด็กร้องใช่ไหมเออเพื่ออะไร
ก็
เด็กด้วยมีปฏิกิริยาตอบสนอง
อ่าใช่ถูกต้อง เออเด็กก็ดีแสดงว่าลูกรู้สึกมีความรู้สึกเออ
ไอ้ดูดูละไอ้แดงๆอ่ะดู
แบบให้เด็กหายใจไงช่วยเด็ก
อ่า มาวันนี้ก็จบอันแรกคือเรื่อง อนามัยการเจริญพันธุ์ ส่วนส่วนการตั้งครรภ์ครูจะยังไม่ขึ้น อ่ะคุณครูมีคำถาม นักเรียนคิดว่า อันนี้อะไร เป็นเรื่องน่าอายหรือไม่เรียนรู้เรื่องเพศเป็นเรื่องน่าอายหรือไม่
ไม่ค่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวของเรา
เออสมัยก่อนใช่สมัยก่อนตั้งแต่รุ่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายเขาคง เออ เอาฟัง ใช่สมัยก่อนคนใหญ่พ่อแม่ปู่ย่าตายายก็อาจจะมองว่าเป็นเรื่องไม่ดีไม่ควรพูดอย่าไปสนใจ เออถ้าเราไม่รู้เลยปัญหาก็จะเกิดขึ้นเนี่ยเหมือนกับอันดับของประเทศไทยนี่แหละที่ไม่ดี อันนี้คือไม่ดี ดังนั้นเออใช่เป็นเรื่องที่ไม่ได้อายเพราะปัจจุบันเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องทั่วไป ใช่ เราต้องศึกษาให้ถูกวิธี ส่วนเรื่องเพศศึกษาเราก็จะ ศึกษาในเรื่องต่อไปแหละ เรียนมไหนอะเพศศึกษาคงจะเรียนมห้ามสี่มห้า เอาอันนี้ อันนี้เป็น ตัวอย่างแนวข้อสอบโอเน็ต ข้อใดเกี่ยวกับการวางแผนครอบครัว ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น มีลูกหนึ่งคนจนไปเจ็ดปี
มีลูกหนึ่งคนไปเจ็ดปี
รักวัวให้
ข้อสอง
นักเรียนคิดว่าข้อไหน
ข้อสอง ข้อสอง
รักวัวให้ถูก
ข้อสอง
อ่ะเดี๋ยว
ข้อสอง
คิดว่าตอบข้อไหนถูก
ข้อสอง
ข้อหนึ่งเดี๋ยวข้อหนึ่งยกมือ
ข้อสอง
ข้อหนึ่งยกมือไม่มี ข้อสอง ใครใครตอบข้อสอง ข้อสาม
เอาก็วางแผนไง
ข้อสี่ อ่าดูโจทย์ดูโจทย์ วางแผนครอบครัวเฉลยคือข้อสอง ฮะ วางแผนคือมีลูกหนึ่งคนจนไปเจ็ดปีก็คือ เออมีลูกก็เหมือนว่าจะต้องมีภาระอะไรมากมายเราก็ต้องดูแลอันนี้ก็จะเปรียบเกี่ยวกับการวางแผน
นี่ไงค่ะกระถินมันวางแผนหรือเปล่าอะไร
ส่วนแรกลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น มันเกี่ยวกับ สุภาษิตอันนี้จะเปรียบถึงนิสัยของเราว่าเหมือนกับพ่อเหมือนกับแม่ใช่ไหมหน้าตารูปร่างหน้าตา
ป้า มันอาจจะเป็นพักที่หัวอะไร
รักวัวให้ผูกให้ผูก เออรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีอันนี้ก็เป็นพฤติกรรมการเลี้ยงดูไม่เกี่ยวอะไร เลี้ยงลูกเสือ ลูกจระเข้อันนี้ก็ นิสัยเกี่ยวกับนิสัย อันนี้สำนวน ครูหามาให้คติประจำใจ เออเกี่ยวไหม บอกไว้ให้ลูก สวัสดี อันนี้จะเน้นถึง สุภาพสตรีหรือผู้หญิงทุกคนอ่าพอเข้าใจความหมายนะ เข้าใจว่า ถูกต้อง ถ้าเอาหนังสือแบบหัดขึ้นมาดู แบบฝึกหัด เปิดแบบฝึกหัดเปิดที่สามครับ แบบฝึกหัดไหน เหลืออีกแปด เออนะ ดู กิจกรรมที่ สามจุดหนึ่ง หน้า สิบแปด ครับ เอานี่อันนี้เป็นกิจกรรมแบบฝึกหัด ของ อนามัย อนามัยการเจริญพันธุ์ ให้นักเรียนทำ และคำถามให้นักเรียนอธิบายมาเขียนลงแบบฝึกหัดครับ homework ทำไหมล่ะ นี่ไม่ทำ อ้าวโอเคงั้นครูให้เป็นการบ้าน
Thank you, teacher.
ใช่ครูสั่งหน้าเดียว ก็ทำแบบฝึกหัด สามจุดหนึ่ง มา ส่งสัปดาห์หน้า ต้องทำให้เสร็จไม่ใช่มาทำในคาบ และ สัปดาห์หน้าเราจะขึ้นเรื่อง การตั้งครรภ์ นักเรียนมีสงสัยอะไรเกี่ยวกับ อนามัยเจริญพันธุ์ไหม สงสัยอะไร อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวฟังเพื่อนด้านหลังฟังเพื่อน เดี๋ยวฟังเพื่อนมีเพื่อนสงสัย เอาเร็วพูดมา
เอา
ทำไม
บ้าหรอกว่าผู้ชายมีครบ
เออ
ผู้ชายไม่เป็นเมนด้วย
ถูก แต่มีสิ่งชอบกันได้ อาจารย์อะไร ช่วยเลย ฮะ
ผู้ชายมันก็จะแบบผสมกันใช่ไหมแล้วแบบ
อะไร ผู้ชายผู้ชายกับผู้ชายก็สามารถเกิดลูกได้ เกิดลูก
บอก
เดี๋ยวคุณอธิบายในคาบหน้า ไม่ มันไม่เกี่ยวกับเรื่องเลย แต่มันเป็นความรู้ทั่วไป ใช่ อ่ะสัปดาห์หน้าอย่าลืมเอาหนังสือมาพร้อมกัน แล้วเดี๋ยว แบบฝึกหัดที่ครูสั่ง ที่แล้วเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
สรุปยัง ไม่ว่าสัปดาห์หน้าครูจะตรวจพร้อมแบบฝึกหัดเก่า โอเคไหม อ่าอีก อีกสองคนนิดเดียว เอาใบงานใครยังไม่ได้ส่งใครยังไม่ได้ส่ง หมดยัง เอาหัวหน้า เนี่ยมันก็หมด